เดี๋ยวเช้านี้เรามีประชุมนะคะประชุมประจำสัปดาห์
อือฮึ
วาระประชุมวันนี้ก็จะเกี่ยวกับพนักงานนะคะ ที่ได้รับโบนัสของปีนะคะ
อืม
อุ้ย นี่มันเงินนี่นา ใครมาทำตกไว้เนี่ยคะ
อืม คนสมัยนี้ส่วนใหญ่เขาไม่พกเงินสดกันแล้วนะ ฉันว่าต้องเป็นของคนแก่แน่ๆเลย งั้นเดี๋ยวเรายืนรอเขาตรงนี้ก่อนละกัน
แต่เรามีประชุมนะคะ
ไม่เป็นไร ประชุมทั่วไปเองเดี๋ยวเลื่อนไปเป็นตอนเย็นก่อนก็ได้
ค่ะ
ค่อยไปประชุมตอนเย็นแล้วกัน
ค่ะ
อันนี้เงินของผมเองครับ
พี่คะ เงินนี้เป็นเงินของหนูเองค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นเด็กเป็นเล็กจะมีเงินเก็บขนาดนี้ได้ไงวะ ฮะหัดโกหกแต่เด็กเลยเหรอ
หนูไม่ได้โกหกจริงๆนะคะพี่ เงินนี้เป็นของหนูจริงๆนะคะ
แล้วพี่จะรู้ได้ยังไงว่าเงินนี้เป็นของน้องจริงๆ
เงินนี้มีทั้งหมด สี่พันแปดร้อยสี่สิบ บาทค่ะ มันสำคัญกับหนูจริงๆนะคะพี่ ถ้าพี่ไม่เชื่อ พี่ลองนับได้เลยนะคะ
โอเค แล้วทำไมน้องต้องพกเงินสดเยอะขนาดนี้ด้วยล่ะ ลองอธิบายให้พี่ฟังสิ
คือปีที่แล้วพ่อของหนูเกิดอุบัติเหตุ ขาของพ่อหนูได้รับผลกระทบอย่างหนักค่ะ เลยทำให้พ่อหนูเดินไม่ค่อยสะดวก ไปไหนมาไหนคนเดียวก็ไม่ได้ ส่วนแม่หนูต้องตื่นเช้าไปทำงานนอกบ้าน และกลับบ้านดึกทุกวันเลย หนูเลยตั้งใจว่าจะเอาเงินเนี้ยไปซื้อรถเข็นให้พ่อหนู เพราะบางทีพ่ออยู่คนเดียว พ่อทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ แล้วก็ต้องนั่งอยู่ที่เดิมเป็นเวลานานๆ หนูเห็นพ่อแล้ว หนูสงสารพ่ออะค่ะ
หนูยังเรียนอยู่ไม่ใช่หรอ แล้วเอาเงินนี้มาจากไหน
คือหนูใช้เวลาว่างจากการเลิกเรียนไปหารายได้เสริมค่ะ และมีไปช่วยน้าขายผักผลไม้ ด้วยความสงสารน้าเลยให้ค่าตอบแทนมาค่ะ
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะวันนี้
อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
อันนี้ถุงยี่สิบบาทค่ะ
อืมแล้วอันเนี้ยคะ
ก็ ถุงละสิบบาท
อืมงั้นพี่เอานี้สองถุงค่ะ แล้วก็อันนี้ถุงหนึ่ง
โอเคค่ะ ใส่เลยค่ะ สี่สิบบาทค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ส่วนข้าวเที่ยงก็อดมื้อกินมื้อ จะได้เก็บตังค์ได้เร็วๆค่ะ
ช่างเป็นเด็กกตัญญูจริงๆเลยนะ แต่การอดมื้อกินมื้อเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพ เดี๋ยวโรคกระเพาะจะถามหาเอา
หนูไม่ค่อยกินหรอกค่ะ เพราะว่าหนูไม่ค่อยหิว และที่สำคัญ ถ้าหนูยิ่งเก็บออมเงินได้ครบเร็วได้เท่าไหร่ หนูก็จะได้ซื้อรถเข็นให้พ่อได้เร็วขึ้นมากเท่านั้นนะคะ
อ่ะพี่คืนให้
ขอบคุณค่ะพี่
ตอนนี้น้องเป็นวัยที่ต้องการสารอาหารมากที่สุดนะ ต้องทานอาหารให้ครบสามมื้อขาดมื้อหนึ่งก็ไม่ได้ คิม รับไว้นะ
ไม่ค่ะ เงินเยอะขนาดนี้หนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
น้องรับไว้เถอะ เงินเนี้ยพี่ให้น้องไปซื้อรถเข็นให้พ่อ แล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้น้องได้เรียนต่อ ขอให้น้องเรียนจบแล้วมีงานดีๆทำนะ ขอให้น้องสู้ แล้วก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปให้ได้ สู้ต่อไปแล้วชีวิตที่สดใสของเราจะรออยู่ข้างหน้านะ ไปคิม